เมญ่า นนธวรรณล่าสุดเป็นแบบนี้ค่ะหน้ารถพังยับเมญ่าประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักค่ะเมญ่า นพวรรณโพสต์ภาพอุบัติเหตุที่รถชนเสียหลักที่แบรีเออร์หน้ารถพังยับโชคดีทุกคนในรถปลอดภัยโดยระบุว่าฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ไม่เคยเจออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เพียงพริบตาจริงๆพี่ชายขับเมญ่านั้นหลับเพราะว่าเหนื่อยมากถึงทางโค้งเกิดเสียหลักพุ่งชนเข้ากับแผงแบรีเออร์แบบเต็มที่เลยโชคดีที่มีแอร์แบ็กทำงานทั้งคันทุกคนปลอดภัยลูกชายมีตกใจเล็กน้อยสั่นๆแต่ตอนนี้โอเคแล้วครับทางทีมงานก็เลยไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านมาชมสำหรับภาพของการเกิดอุบัติเหตุจะเป็นยังไงลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะทางทีมงานต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเมญ่ารวมถึงครอบครัวด้วยค่ะ